ปรากฏว่าที่มาร่วมกันทั้งหมด สิบหก สโมสรเนี่ยมีเห็นด้วย สิบ สโมสรนะครับแล้วก็ไม่เห็นด้วยอีก หก สโมสรในการแยกตัวนะครับจากไทยลีกนั่นเองนะครับทางบิ๊กฮั่นยังพูดไปถึงทางนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลด้วยนะครับเขาบอกว่า สวัสดีครับผม Chu Prachya นะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ Chu Prachya อย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับแน่นอนว่าในคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องประเด็นร้อนไทยลีกกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ไทยลีกนะครับโดยทางไทยลีกเนี่ยนำโดยคุณกรวีปริศนานันทกุลนะครับรักษาการประธานบริหารเนี่ยได้เรียกทั้ง สิบหก สโมสรมาพูดคุยนะครับหาทางออกเกี่ยวกับประเด็นเงินรายได้ค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดนะครับเนื่องจากได้ไม่ตามเป้านะฮะทำให้กระทบไปทั้งลีกเลยนะครับคนที่มาร่วมประชุมด้วยเนี่ยก็บิ๊กบิ๊กทั้งนั้นครับคุณผู้ชมครับตามภาพนี้เลยนะครับมีคุณเนวินมาดามแป้งนะครับบิ๊กประวินบิ๊กฮั่นนะครับก็เดี๋ยวผมจะสรุปเนื้อหาในที่ประชุมแล้วก็ไล่เรียงปัญหาที่เกิดขึ้นให้ฟังในคลิปนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะไปเริ่มที่จุดต้นตอปัญหาก่อนนั่นก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆครับค่าถ่ายทอดสดค่าเงินสนับสนุนแล้วก็แชมป์ไทยลีกเนี่ยทางไทยลีกตั้งงบประมาณอยู่ที่สามร้อยกว่าล้านบาทนะครับแต่ปรากฏว่าในที่ประชุมเนี่ยเขาบอกว่าคนยื่นประมูลมาแค่ห้าสิบล้านบาทเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ก็น่าจะมีแค่เจ้าเดียวด้วยนะครับที่ขอซื้อลิขสิทธิ์ไปก็คือ เอ เอ เอส นะครับทำให้ไม่พอกินครับงานนี้นะฮะเหลือจะเชื่อเหมือนกันฮะคุณผู้ชมฮะจากที่เคยได้หลักพันล้านนะครับสำหรับค่าลิขสิทธิ์ไทยลีกนะครับมาตอนนี้เหลือแค่หลักสิบล้านเท่านั้นเองนะครับก็ดูการบริหารสิครับคุณผู้ชมครับ <laughs> มันน่าเหลือเชื่อจริงๆครับเรื่องนี้นะฮะไม่รู้ว่ามันทรุดกว่านี้มาได้ยังไงนะครับหลังจากทราบเรื่องว่าค่าลิขสิทธิ์มันโอ้โหลงฮวบมาขนาดนี้เนี่ยในที่ประชุมนะครับคุณเนวินเองก็เป็นคนเสนอนะครับว่าเอางี้ไหมล่ะนะครับในเมื่อไทยลีกจนปัญญาแล้วนะครับนะฮะในเรื่องของการหาเงินนะครับงั้นนะครับทางสโมสรเนี่ยขอแยกลีกไปหาสปอนเซอร์เองไหมนะครับบริหารสิทธิประโยชน์ในการจัดการการแข่งขันกันเองไปเลยนะครับโดยให้ในที่ประชุมเนี่ยยกมือโหวตนะครับปรากฏว่าที่มาร่วมกันทั้งหมด สิบหก สโมสรเนี่ยมีเห็นด้วย สิบ สโมสรนะครับแล้วก็ไม่เห็นด้วยอีก หก สโมสรในการแยกตัวนะครับจากไทยลีกนั่นเองนะครับซึ่งทางสโมสรที่ค้านไม่เห็นด้วยก็งงๆว่าทีแรกที่หนังสือแจ้งไปให้มาประชุมเนี่ยมันไม่มีแจ้งบอกว่ามาให้ยกมือโหวตอะไรแบบนี้ด้วยนะครับแค่มาประชุมหาทางออกเท่านั้นนะครับเรื่องนี้ก็ว่ากันไปนะครับปรากฏว่าเป็นเหมือนกับการมัดมือชกนั่นเองนะฮะแต่เรื่องการแยกลีกตรงนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปแบบชัดเจนนะครับมันเป็นเรื่องที่พูดคุยกันในที่ประชุมเฉยๆนะครับก็จะต้องผ่านสภากรรมการสมาคมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็จะมีการพูดคุยกันอีกรอบในส่วนของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับที่เป็นหุ้นส่วนใหญ่นะครับของไทยลีกนะครับในวันจันทร์หน้าสามกรกฎาคมนี้นะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องใหญ่เลยจริงๆนะครับเพราะว่าบริษัทไทยลีกจะเสียประโยชน์เต็มๆนะครับถ้าหากบรรดาสโมสรเหล่านั้นเนี่ยแยกตัวออกไปทำกันเองนะครับขณะที่คุณพาทิตย์สุภพงศ์นะครับเลขาธิการสมาคมเขาบอกว่าการแยกลีกเนี่ยคืออาจจะเปลี่ยนวิธีการนะครับเป็นการนำโมเดลใหม่ทำแพลตฟอร์มขึ้นมาเองนะครับคือในรูปแบบที่สโมสรจะดำเนินการกันเองนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้การันตีว่าตัวเลขจะมากน้อยเท่าเดิมหรือว่าดีกว่าเดิมอะไรอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะต้องรอสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้ในเรื่องนี้แน่นอนว่ามันต้องมีคนค้านอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการแยกตัวออกไปทำกันเองเนี่ยมาฟังฝั่งคนที่ไม่เห็นด้วยอย่างคุณบิ๊กฮั่นบ้างครับทางเจ้าตัวบอกว่าแกนหลักของผู้ประชุมก็คือคุณเนวินนะครับที่เป็นผู้นำเสนอโมเดลนี้ขึ้นมานะครับที่จะให้แยกตัวออกมานะครับแต่ว่าที่ประชุมก็มีการทักท้วงอยู่สามประเด็นด้วยกันนะครับเรื่องแรกคือทำไมไม่มีผู้ต้องรับผิดชอบกับการบริหารงานของสมาคมกีฬาฟุตบอลที่ผิดพลาดนะครับทำให้ยอดลิขสิทธิ์มันมาเหลืออยู่ที่ศูนย์บาทนะครับประเด็นที่สองที่คัดค้านกันก็คือการแยกตัวออกมาของไทยลีกมาเกิดขึ้นในช่วงที่งบประมาณน้อยนะครับถ้าแยกตัวออกมาจริงๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการของงบประมาณจากภาครัฐด้วยหรือไม่นะครับและข้อคัดค้านที่สามก็คือข้อมูลไม่มีให้สโมสรสมาชิกเลยนะครับว่าจะต้องมีแนวทางอะไรอย่างไงนะครับไม่ได้รับทราบเรื่องนี้กันเลยนะครับว่าจะทำอะไรยังไงกันต่อนะครับเป็นเรื่องของการพูดคุยกันขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับทางบิ๊กฮั่นยังพูดไปถึงทางนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลด้วยนะครับเขาบอกว่านายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยจะหมดวาระแน่ๆก็คือจะอยู่ไม่จบไทยลีกซีซั่นใหม่นะครับก็คือเขาจะหมดวาระประมาณสักเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับซึ่งไทยลีกเนี่ยจะไปจบกลางปีหน้านะครับทำไมไม่ประคับประคองให้จบกันดีๆไปก่อนนะครับเรื่องนี้ตนจะถามว่านี่คือเกมการเมืองในสมาคมฟุตบอลหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งในวงข่าวเนี่ยเขาพูดกันนะครับเขาลือกันมาให้ผมได้ยินเขาบอกว่าน่าจะเป็นการหาทางลงให้กับพลตำรวจเอกสมยศนะครับในการที่จะเฟดตัวออกไปแบบเงียบๆนะครับเพื่อที่จะไม่โดนกระแสอะไรกันเยอะนะครับก็ทำให้มันเกิดเคสในการแยกตัวออกมาตรงนี้โดยที่โดยมีบางคนเป็นโต้โผใหญ่ในการหาแนวทางตรงนี้นะครับอันนี้วงนักข่าวก็พูดกันนะครับผมมาเล่าต่อนะครับไม่รู้จริงไม่จริงคุณผู้ชมคิดกันเอาเองนะคุณผู้ชมฮะส่วนคุณเนวินนะครับก็ได้ถูกผู้สื่อข่าวถามเหมือนกันนะครับว่าคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้หลังจากประชุมเสร็จนะครับคุณเนวินก็โบกมือ bye bye นะครับบอกว่าขอไม่สัมภาษณ์แล้วกันนะครับให้ไทยลีกแล้วก็สมาคมฟุตบอลแถลงดีกว่าผมไม่ขอพูดนะครับแค่ไม่พูดก็จะแย่อยู่แล้วนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนว่าแยกลีกออกมาแล้วจะทำยังไงนะครับเชื่อว่าผู้สื่อข่าวก็ถามอยู่แต่ว่าน่าจะเป็นแนวคิดที่คิดขึ้นมาได้ในที่ประชุมก็เลยเสนอขึ้นมาแล้วก็ให้ยกมือโหวตนะครับปรากฏว่ามันก็มีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยก็เฉลี่ยกันไปนะครับเอาเป็นว่ามาถึงตรงนี้เนี่ยการแยกลีกนะครับก็ยังเป็นแค่แนวคิดนะครับในมุมของผมเองเนี่ยถ้าให้วิเคราะห์แบบส่วนตัวเลยนะนะครับข้อดีเลยนะครับก็คือการแยกลีกเนี่ยคือเงินทุนที่จะเข้ามา support เนี่ยน่าจะมีทางรอดแน่นอนนะครับเพราะว่าบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่เนี่ยเขามี connection เยอะแน่นอนนะครับแต่ข้อเสียนะสิมันก็มีนะครับทีมเล็กๆอย่างนี้ทำไงครับคุณผู้ชมฮะต้องรอเศษเงินที่โปรยลงมาให้หรือเปล่านะครับแล้วก็ ลีกรองเนี่ยที่ไม่มีปากมีเสียงเลยทำไงอ่ะทีนี้นะครับลีกสองลีกสามนี่ทำไงลีกภูมิภาคทำไงนะครับจะทำทีมไปตามยถากรรมหรอนะครับแพลตฟอร์มถ่ายทอดสดที่ว่าเนี่ยจะขายแต่ทีมดังหรือเปล่านะครับทีม no name หมดสิทธิ์หรือเปล่านะครับคือมันไม่มีคนกลางดูแลนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นการจัดการของทีมฟุตบอลกันเองนะครับฉะนั้นแล้วใครที่มี power มากกว่านะครับมันก็ได้เปรียบเรื่องตรงนี้นะครับแน่นอนว่าความแฟร์มันจะหายไปนะครับถ้าหากแยกตัวออกไปทำกันเองนะครับคือผมเองก็ในส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับการแยกลีกออกไปนะครับเพราะว่ามันอาจจะสร้างผลกระทบเยอะแล้วก็มันไม่ได้มีการทดลองทำอะไรกันมาก่อนเลยนะครับอยู่ดีๆมาโพดพลาดแล้วก็ในที่ประชุมเขาก็ยืนยันว่าจะไม่เลื่อนออกไปด้วยนะครับสำหรับซีซั่นที่จะเปิดในช่วงเดือนสิงหาฉะนั้นแล้วดูแล้วถ้าให้แยกลีกออกไปเวลามันอาจจะกระชั้นชิดไปมันอาจจะโอเคมันมีทางรอดจริงแต่ว่ามันส่งผลกระทบระยะยาวแน่นอนนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือไทยลีกนี่ก็ถือว่าบริหารล้มเหลวนะครับนะฮะในเที่ยวนี้นะครับอันนี้ก็ต้องด่านะครับต้องบอกเลยครับว่าต้องจัดเลยครับเพราะว่าปล่อยให้สโมสรจัดการกันเองไม่ได้นะครับฉะนั้นคุณยุบไปเลยก็ได้นะนะฮะถ้าหากสโมสรเข้าถึงขั้นมาเขาเรียกว่าจะไปรวมลีกเล่นกันเองเนี่ยนะฮะเพราะว่าดูทรงแล้วไม่มีฝีมือแล้วนะครับคุณต้องหาทางออกให้พวกเขานะครับคุณคือฝ่ายบริหารนะฮะสโมสรคือผู้ร่วมงานของคุณนะครับต้องดูแลพวกเขานะครับงานนี้มันพลาดเต็มๆเลยนะครับเออก็เหนื่อยใจจริงๆครับคุณผู้ชม <laughs> ก็รอดูนะครับว่าจะมีทางออกสำหรับเรื่องนี้ยังไงนะครับก็รอติดตามแล้วกัน และผมเองก็จะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปครับคุณผู้ชมฮะอ่านั่นคือประเด็นที่ผมต้องฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ